สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บีก็มา แนะนำนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครนะคะที่สั่งบอนสีออนไลน์นะคะ หรือว่าสั่งสั่งของออนไลน์ สั่งต้นไม้ออนไลน์เนี่ย คือทีเนี้ยนะคะ คือบีสั่งมาค่ะทุกคนมันเป็นตัว พวกไม้ป่าก้านดำนะคะ พวกทับทิมเม็ดแดงนะคะ แล้วก็ เป็นนกกระทานะคะ คือเนี่ยค่ะสภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ ของมาถึงเราแล้วเนี่ยค่ะ ต้นเขาเอียงเอ็นใบเอ็นใบเอียงแบบนี้หมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะว่าได้มาแบบเนี้ยเราควรจะทำยังไงต่อไป และมีวิธีในการดูแลเขายังไงกันบ้างนะคะอ่ะพอมาถึงนะคะ พอมาถึงนะคะ สิ่งแรกที่บีจะทำนะคะ คือการเอาเด็กๆเนี่ยนะคะ ออกจากถุงแล้วก็ไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้นะคะ ก็แช่เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าบ้านใครนะคะ มีพวกน้ำยานะคะ หรือพวกน้ำส้มควันไม้อะค่ะ สามารถผสมน้ำนะคะ แล้วก็แช่ไว้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะคะ มันจะมีสรรพคุณในการช่วยกำจัดศัตรูพืชนะคะ แล้วก็พวกไรแดง พวกเอ่อสิ่งสิ่งพวกที่มันเป็นศัตรูพืชที่มันมารบกวนบอนสีของเรานะคะ ที่บ้านของบีก็จะใช้เป็นตัวนั้นนะคะ ถ้ารับบอนสีเข้าสวน ก็จะทำการฉีดพ่นหรือว่าเอาหน่อเอาต้นของเขาเนี่ยนะคะ เอารากของเขาเนี่ยไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ พอแช่เสร็จแล้วนะคะ บีก็จะทำการเปลี่ยนดินให้เขานะคะ โดยใช้ดินสูตรที่เราใช้ที่สวนประจำนะคะ จะไม่ใช้ดินที่ทางร้านเนี่ยเขาห่อมาให้หรือว่าเขาส่งมาให้นะคะ ก็คือจะจะใช้เป็นสูตรดินของเราเลย เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยนะคะ ปรับตัวปรับสภาพเข้ากับสวนของเราได้นะคะ ทีนี้ มาถึงเรื่องที่เป็นประเด็นของวันนี้นะคะ คือการที่ใบของเขาเนี่ยนะคะ เอ็นเอียงห่อเหี่ยวมาแบบนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยนะคะ ขาด ขาดน้ำนะคะ แล้วก็ขาดแสงในช่วงระยะเวลาที่ขนส่งเนี่ยทำการขนส่งมาให้เราใช่ไหมคะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมี สองถึงสาม วันแหละทุกคนอ่ะถ้าเป็นใบเหี่ยวๆแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นใบเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ ที่บ้านบีเนี่ยจะเด็ดทิ้งเลยนะคะ เด็ดทิ้งทำไม เสียดายอะไรอย่างเงี้ย แต่เด็ดได้ก็เด็ดเถอะค่ะทุกคน เด็ดแล้วเนี่ยเขาจะได้มีความเอ่อมันเวลาเขาเปิดใบใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนดูนะคะ เนี่ยคือเขาเปิดหลอดใหม่มาแล้วอย่างเงี้ย ตัวหัวของเขาอะค่ะ ก็จะได้มีสารอาหารมาเลี้ยงหลอดใหม่นะคะ มาเลี้ยงใบใหม่ ไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงพวกที่ใบที่มันเอ็นเอียงแบบนี้นะคะ คือสามารถตัดทิ้งได้เลย ถ้าใบมันเหลืองนะทุกคน แต่ถ้าใบเขายังมีสีที่สวย อ่ะ ถ้าอย่างใบเขายังมีสีที่สวย แล้วก็ยังยังใบอย่างโอเคอย่างเงี้ยแบบเนี้ยนะคะ ถ้าอย่างแบบเนี้ย บีจะใช้วิธีการหล่อน้ำนะคะ อ่ะ ดูนะคะ นี่นะคะ จะหล่อน้ำเขาไว้แบบนี้นะคะ หล่อน้ำเขาแล้วทำยังไงต่อ หาไม้มาดามนะคะ หาไม้มาดาม มาดามก้านของเขาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับน้องเนี่ย เทรนแดดนะคะ เทรนแดดคือค่อยๆขยับออกนะคะ เพื่อนๆไม่เอาเขาไปวางไว้กลางแดดเลยนะคะ ค่อยๆขยับออก แล้วพยายามนะคะ พยายามหมุน หมุนกระถาง หมุนกระถางให้เขาเนี่ยโดนแสงในทุกๆมุมนะคะ เพื่อที่ถ้าเราวางไว้แค่ตำแหน่งเดียวแล้ววางน้องไว้เลย แดดส่องถึงแค่ฝั่งเดียว ก้านของเขาก็จะยิ่งยืดไปหาแสงแค่ฝั่งเดียวนะคะ พยายามหมุนเขานะคะ พยายามหมุนเขาให้รอบด้านนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวบีนี่ใบนี้เด็ดทิ้งเลย ใบนี้เด็ดทิ้งเลย ใบนี้เหลืองแล้ว ใบนี้เหลืองแล้ว
แบบมันมาบัดซบต้น
ไหนยายจะมีกรรไกรไหมคะ
ข้างหลัง ในตะกร้า
อ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ บีตัดทิ้งเลยนะคะ ตัดเลย ไม่ต้องเสียเวลาให้ให้ให้ตัวหน่อเขาเนี่ยมาเลี้ยงใบที่มันเสีย แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือเรายังยังยังแบบสามารถที่จะบำรุงเขาต่อได้นะคะ ก็ช่วยเหลือน้องได้นะคะ เหลืองๆขาดๆก็ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขางอกใบใหม่ขึ้นมานะคะ เอามาอยู่กับเราแล้วเราก็ทำการบำรุงเขาให้ดีนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือมันเอียงเห็นไหมคะ เอียงแบบเอียงมาก เราก็เดี๋ยวเราใช้วิธีดามนะเขานะคะ แล้วก็เทนแดดเขาเอาเนาะ อ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการสั่งบอนสีออนไลน์นะคะ ถ้าเขามาก้านยืดก้านยาวแบบนี้เราควรทำยังไงเนาะ ก็ยังไงนะคะ ทุกคนก็สามารถนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปใช้ในชีวิต เอ่อ ไปใช้ในการดูแลบอนสีของทุกคนได้นะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ